ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะยืนอยู่บนภูเขาสูงขนาดนี้ ใช้พลังงานและความอดทนใน สิบสอง วัน แต่ทุกย่างก้าวที่เดินขึ้นไปแล้ว มันคุ้มค่ามากๆ มีทั้งความกังวลและความกลัวว่าเราจะไหวไหม แต่พอโทบี้มาถึงตรงจุดนี้แล้ว ยังไม่เคยรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจในตัวเองขนาดนี้มาก่อน ใน สิบสอง วันที่ผ่านมา มันเต็มไปด้วยความท้าทาย เสียงหัวเราะ น้ำตา เพื่อนใหม่ๆ และบทเรียนชีวิตที่โทบี้อยากจะมาแชร์ในคลิปนี้ แต่ก่อนที่โทบี้จะเล่าประสบการณ์ทั้งหมดนี้ ขอพาคุณกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้ที่กาฐมาณฑุ เมืองหลวงของเนปาล กาฐมาณฑุ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่มันก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีอยู่จริง อันนี้เป็นครั้งแรกที่โรบี้ได้ท่องเที่ยวคนเดียวต่างประเทศ บางครั้งมันก็แอบรู้สึกเหงาอยู่นะ แต่เราก็ได้พบกับความเป็นอิสระ การผจญภัย และความตื่นเต้นที่มาพร้อมกับความไม่แน่นอนของวันถัดไป ตอนแรกโทบี้วางแผนจะปีนเขาคนเดียว แต่หลังๆมารู้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆ ถ้าโทบี้ไปคนเดียวคงไม่ได้เจอหน้าโทบี้แล้วล่ะ ดังนั้นโทบี้เลยตัดสินใจจ้างไกด์และลูกหาบมาช่วยดูแลการเดินทาง ขอแนะนำทีมของโทบี้หน่อยนะ ผมเอง เฮ้ย ชื่อโทบี้ อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียม และชอบท้าทายตัวเองเป็นชีวิตจิตใจ ต่อมาคือไกด์ชื่อคาจิ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ใจเย็น ดูแลดี และรู้จักทุกเส้นทางและทุกมุมของภูเขาหิมาลายา แล้วสุดท้ายคือลูกหาบ ชื่อฮารกะ ชื่อเล่น แพะ อายุ สามสิบสาม ปี อึด เข้มแข็ง และชอบร้องเพลงระหว่างทาง สำหรับการเดินทางครั้งนี้ โทบี้มีสองจุดหมายหลักที่โทบี้ตั้งใจจะพิชิตให้ได้ อันแรกคือ Annapurna Base Camp ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง สี่พันสองร้อย เมตร แล้วอันที่สองคือ Mardi Himal Base Camp ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง สี่พันห้าร้อย เมตร ระยะเส้นทางทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดิน สิบสอง วัน ซึ่งโดยเฉลี่ยเราต้องเดินประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่ก่อนที่โทบี้จะได้สัมผัส กับความยิ่งใหญ่ของภูเขาหิมาลายา โทบี้ต้องนั่งรถบัส แปด ชั่วโมงจากคาฐมาณฑุ ไปถึง โพคารา โพคาราเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และความงามของธรรมชาติ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะมาชมทะเลสาบ หรือมาชมวิวภูเขา แต่ส่วนโทบี้ต้องการท้าทายตัวเอง แต่พอโทบี้มาถึงที่นี่แล้ว แล้วเห็นภาพของภูเขาสูง กว้างใหญ่ โทบี้ก็แอบรู้สึก กังวลอยู่บ้างนะ เพราะว่าหนึ่ง โทบี้มาตอนฤดูหนาว อุณหภูมิอาจจะติดลบมากกว่า สิบ องศา ลมหนาวพัดแรงแน่นอน แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือ นักท่องเที่ยวน้อยมาก แล้วข้อที่สองคือ คนอย่างเรายังไม่เคยสัมผัสความสูงมากกว่าระดับ สี่พัน เมตรมาก่อน คิดอยู่ในใจว่าร่างกายเรามันจะไหวไหม แต่พอโทบี้ตั้งสติ แล้วตั้งใจดูภูเขาหิมาลายาอีกครั้ง โทบี้รู้สึก ตื่นเต้น รู้สึกมั่นใจ และรู้สึก พร้อมสู้กับทุกอุปสรรคที่ต้องเจอ คาจิ ฮารกะ และโทบี้ แก๊งสุดยอดของเรา ก็เริ่มต้นการเดินทางจากระดับความสูง หนึ่งพัน เมตร มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายแรก Annapurna Base Camp ตอนแรกๆ เส้นทางเดินยังมีพืชและต้นไม้หนาแน่น หายใจง่ายเพราะว่าระดับความสูงยังต่ำ ออกซิเจนยังสูง ทำให้โทบี้รู้สึกว่ามีพลังเยอะ โทบี้น่าจะ ตื่นเต้นด้วยแหละตอนนั้น พยายาม เดินให้เร็วที่สุด อยากจะท้าทายตัวเอง ไกด์บอกให้ใช้ไม้ค้ำ แต่โทบี้ก็ไม่ยอมฟัง โทบี้ยังไปท้าแข่งเดินกับลูกหาบอีกต่างหาก แต่โทบี้ก็ แพ้ทุกครั้ง ผ่านไปแบบนี้อีกสามวัน โทบี้รู้สึกว่าร่างกายโทบี้มันเริ่มอ่อนล้า เส้นทางข้างหน้าก็ยังอีกไกล ถ้าโทบี้ ฝืนต่อไปแบบนี้ โทบี้อาจจะไม่มีแรงพอที่จะไปถึงจุดหมายได้ อันนี้คือบทเรียนอันแรก คนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ต้องรู้จักความมุ่งมั่น แต่ต้องรู้จักความอดทนเช่นกัน อยากประสบความสำเร็จแล้ว ต้องมีความพยายาม แต่ถ้าเราฝืนมากเกินไป แล้วไม่หยุดพัก เราจะหมดไฟก่อน ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการเร่งรีบ แต่เป็นการเดินทางไปข้างหน้า ทีละก้าว ยังมั่นคง และต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นโทบี้เริ่มเดินช้าลง แล้วใช้ไม้ค้ำตามที่ไกด์บอกไว้ ตั้งแต่แรก จริงๆแล้วโทบี้เตรียมความพร้อมของร่างกายก็ได้ดีอยู่นะ มีการแช่น้ำแข็งและวิ่งออกกำลังกายทุกอาทิตย์ แต่มีหนึ่งอย่างที่โทบี้ไม่ได้ฝึกไว้ล่วงหน้า แล้วสิ่งนั้นคือเดินขึ้นที่สูงๆ ซึ่งทำให้โทบี้ต้องเผชิญหน้ากับโรคแพ้ความสูง เมื่อเราอยู่ที่ความสูงเกินระดับ สองพันห้าร้อย เมตร ออกซิเจนในอากาศมันจะลดลง ยิ่งสูงขึ้น การหายใจก็ยิ่งลำบาก และร่างกายเราจะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ แล้วถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงพอ เราอาจจะเกิดอาการปวดหัว เวียนหัว หรืออาเจียนได้ ด้วยเหตุผลนี้เขาเลยแนะนำให้เดินขึ้นช้าๆ เพื่อให้ร่างกายมีเวลาปรับตัวตามระดับความสูงที่เราอยู่ มัวแต่คิดในใจว่าร่างกายเราจะไหวไหม โดยเฉพาะคนกรุงเทพอย่างเรา เราจะไม่สบายไหม แต่ยิ่งโทบี้เห็นภูเขาสูงใหญ่มากมาย ปรากฏตรงหน้า ยิ่งมันเป็นแรงบันดาลใจให้โทบี้ก้าวเดินต่อไป ในขณะนี้โทบี้อยู่ห่างจาก Annapurna Base Camp แค่นิดเดียว อยู่ที่ระดับความสูง สี่พันสองร้อย เมตร โทบี้เดินอยู่ระหว่างภูเขาที่สูงใหญ่และอลังการมาก ทุกสิ่งรอบตัวโทบี้เหมือนกับความฝัน แต่ความบางของออกซิเจน มันทำให้โทบี้รู้สึกปวดหัวและเวียนหัว คือโทบี้แบบเบลอสุดๆไปเลย ไม่ได้อยากจะเชื่อว่าโทบี้อยู่ตรงนี้จริงๆ สรุปแล้วตอนโทบี้ถึง Annapurna Base Camp โทบี้พักที่นี่หนึ่งคืน บังเอิญแล้ววันนั้นเป็นวันเกิดของโทบี้ อายุ สามสิบเอ็ด ปี แต่ก็แปลกๆเนาะ ฉลองวันเกิดท่ามกลางภูเขาสูงใหญ่ในเนปาล ตอนนั้นโทบี้อยู่คนเดียวในห้อง อุณหภูมิติดลบ สิบ องศา ปวดหัวสุดๆ เพราะว่าระดับออกซิเจนในเลือดมีเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งรอบตัวโทบี้มันอาจจะดูแย่นะในตอนนั้น แต่ในที่สุดโทบี้ก็รู้ตัวว่า จุดหมายแรกที่โทบี้ตั้งไว้ เรามาถึงจนได้ โทบี้รู้สึกชนะ รู้สึกมั่นใจ และรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ รู้สึกภูมิใจมากจนต้องร้องไห้ด้วยความสุข อันนี้คือบทเรียนอันที่สอง การปีนภูเขาไม่ใช่แค่การพิชิตภูเขา แต่มันเป็นการพิชิตตัวเองเช่นกัน จากความกลัวเป็นความกล้า จากความกังวลเป็นความมั่นใจ ศักยภาพของเรามีมากกว่าที่เราคิด เข้าใจว่าความท้าทายมันอาจจะทำให้เรากลัวได้ แต่ทุกๆความท้าทาย คือโอกาสให้เราก้าวหน้า และเติบโต แต่ทริปนี้ยังไม่สิ้นสุด เพราะว่าโทบี้มีเวลาเหลืออีก หก วัน ในการเดินทางนี้ ไปถึงจุดหมายสุดท้ายที่ Mardi Himal Base Camp หลังจากที่โทบี้เดินมานาน สิบ วัน อันนี้คือโมเมนต์สำคัญที่สุดของการผจญภัยนี้ โทบี้ต้องเดินออกจากที่พักเพื่อไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ระดับความสูง สี่พันห้าร้อย เมตร ทุกๆก้าว ทุกๆการฝึกฝน ล้วนพาเรามาถึงจุดนี้ โทบี้ตื่นตั้งแต่ตีห้า ห้องน้ำน้ำเป็นน้ำแข็ง ร้านอาหารปิด มืด หนาว ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว โทบี้รู้สึกมั่นใจ แต่ก็กังวล โทบี้รู้สึกเหนื่อย แต่ก็ตื่นเต้น ทรมาน แต่พร้อมสู้ พอโทบี้มาถึง Mardi Himal Base Camp แล้ว ความรู้สึกมันคือเหมือนเรายืนอยู่เหนือโลก มองเห็นเมฆลอย ใต้ฝ่าเท้า และเห็นขอบฟ้า สุดสายตา ส่วนมากโทบี้เป็นคนที่คิดมาก แค่สายตาคนอื่นมากเกินไป กังวลและเครียดง่าย แต่พอโทบี้มายืนตรงจุดสูงสุดนี้แล้ว และมองย้อนกลับไปเส้นทางทั้งหมดที่เดินมา จิตใจโทบี้นิ่งมาก มีแต่เสียงของความเงียบสงบ เหมือนเราเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลนี้ ปัญหาที่เรามีมันจะหายไปหมดในช่วงเวลานั้น โทบี้อยู่กับปัจจุบันตรงหน้า มันคือนาทีนี้เท่านั้นที่สำคัญ อันนี้คือบทเรียนอันสุดท้าย การเดินทางช่วยเติมพลังบวกให้กับชีวิตเรา บางครั้งเมื่อเราอยู่แต่ในที่ที่เดิมๆ หรือติดอยู่กับความคิดเดิมๆ เราจะมองโลกในแง่ลบ โดยที่ไม่รู้ตัว แต่การที่เราได้ออกจากห้อง แล้วได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ มันคือช่วงเวลานี้ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับชีวิต และซาบซึ้งกับทุกวินาทีที่อยู่ตรงหน้า การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มันเป็นโอกาสให้เราตัดทิ้งกับความเชื่อเก่าๆ และเปิดใจเรียนรู้กับมุมมองชีวิตใหม่ๆ เพื่อมองโลกในแง่มุมที่กว้างขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วอันนี้คือจุดประสงค์ ที่เราต้องการไหม การเรียนรู้ชีวิต การค้นหาตัวเอง และการเติบโต โทบี้อยากให้คุณเข้าใจความรู้สึกที่ได้สัมผัสจากทริปนี้ เข้าใจว่ามันอาจจะดูท้าทายหรือน่ากลัว แต่คุณต้องลองสักครั้งหนึ่งในชีวิต ในขณะที่เรายังมีเวลาแล้วมีแรงพอ เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะสายเกินไป ถ้าคุณยังรู้สึกไม่พร้อม แนะนำให้ดูคลิปต่อไป โทบี้แชร์ สาม ขั้นตอนสร้างจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น พร้อมสู้กับทุกอุปสรรคของชีวิต โชคดี